วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเรามาทำคลิปนั่งคุยกันเล่นๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าพี่อ้อมาอยู่ที่บ้านหมอป๊อปนะคะ ตอนนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหน มางวดนี้เขาก็อยู่เวรนะคะ อยู่เวรศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันติดกันเลยนะ พี่อ้อก็เป็นห่วงเขาในเรื่องอาหารการกินนะ เพราะว่าที่นี่ที่โรงพยาบาลหนองม่วงเนี่ย ไม่มีร้านอาหารที่อยู่ในโรงพยาบาลเลยนะคะ ซึ่งพี่อ้อเห็นอยู่ร้านเดียวนะ เป็นร้านที่แบบเล็กๆ แล้วก็ มีแค่ข้าวแกงนะคะ ข้าวแกงแค่ไม่กี่ถาดเอง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติคนไข้ที่ไปนั่งกินกันนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่กินที่นี่ เพราะว่ามันแออัดมันคับแคบนะคะ แล้วก็มีโต๊ะอยู่แค่สองสามโต๊ะเองนะ แล้วก็เป็นแค่โรงพยาบาลเล็กๆอะ่ะ ปกติแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะมีร้านอาหารอยู่ล้อมรอบโรงพยาบาลเลยนะ บางทีอยู่หน้าโรงพยาบาลบ้าง ข้างโรงพยาบาลบ้าง หรือว่าหลังโรงพยาบาลบ้างนะ แต่ที่หนองม่วงไม่มีเลยนะคะ การที่เราจะกินอาหารเนี่ยเราก็จะต้องไปตลาดนะคะ ต้องขับรถออกไปอีกไกลเลยอะ่ะ ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น สักประมาณกิโลหรือว่าสองกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขับรถออกไปกินได้ เพียงแต่ว่าไม่มีอาหารขายหน้าโรงพยาบาล ตรงนี้แหละ <laughs> พี่อ้อก็เลยเป็นห่วงเขา เพราะว่าบางที สมมติว่าเขาจะกินข้าวกลางวันใช่ไหมคะ กว่าจะตรวจคนไข้เสร็จอะบางที เที่ยงก็ยังไม่เสร็จนะคะ ประมาณเที่ยงครึ่งหรือเกือบบ่ายโมงอะถึงจะตรวจเสร็จนะ แล้วกว่าจะได้กินข้าวกว่าจะขับรถออกไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็อาหารการกินถ้าเผื่อเราซื้อมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง หรือว่าบางทีก็อาจจะล้างผักล้างเนื้อล้างอะไรไม่ค่อยสะอาดนะ ก็เลยอยากจะให้เขากินของดีๆ แล้วก็สะอาดสะอาดนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาบ่อยๆนะ ความจริงแล้วเนาะใครที่มีลูกเนี่ยก็จะรู้นะว่าพ่อแม่เนี่ยถึงแม้ว่าลูกจะอายุขนาดไหนแล้ว ถึงแม้ว่าลูกจะเติบโตไปแค่ไหนแล้ว เราก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่เสมอนะคะ คือการห่วงเนี่ยก็อาจจะห่วงไปตามช่วงอายุ แต่ละช่วงอายุก็จะห่วงไม่เหมือนกัน ตอนเป็นเด็กเราก็จะห่วงเขาเรื่องความปลอดภัย เรื่องเอ่อจะโดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่า เรื่อง อาหารการกินว่า จะกินได้ไหม แบบนั้นจะกินได้ไหม แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเรื่องการเรียน แต่ว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการห่วงอีกแบบหนึ่งนะคะ ถามว่าเรื่องความปลอดภัยพี่อ้อห่วงไหม อยู่ที่นี่ก็ไม่น่าห่วงค่ะ เพราะว่าบ้านก็จะอยู่ติดโรงพยาบาลนะ รั้วบ้านกับโรงพยาบาลนี่คือรั้วเดียวกันนะคะ เพราะว่าบ้านพักที่นี่ก็จะอยู่ภายในบริเวณของโรงพยาบาล เพียงแต่ว่าก็จะมีรั้วขั้นกลางอ่ะ ขั้นให้รู้ว่าเนี่ยส่วนของโรงพยาบาลนะ แล้วก็เนี่ยส่วนของบ้านนะ แค่นั้นแหละ เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ อย่างเวลาเขาลงเวรมาดึกๆอย่างเงี้ย เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินกลับมาบ้านได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าก็มีไฟแบบสว่างตลอดทางนะ แล้วก็มีป้อมยามอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เปลี่ยวนะ ตรงนี้ก็จะไม่น่าห่วง สิ่งที่ห่วงก็คือเรื่องการกินนี่แหละ อย่างที่พี่อ้อบอกไปนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็อาหารการกินหายากค่ะ การที่เราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องขับรถออกไปในตลาดนะ หรือไม่อย่างนั้นเราก็สั่งให้เขามาส่ง ซึ่งมันก็บางทีสั่งเขาก็ไม่ได้มาส่งทันทีทันใดนะคะ เราต้องสั่งล่วงหน้าน่ะ สั่งล่วงหน้าเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ลืมไง อืม นางก็เคยบอกว่าบางทีก็ลืม บางทีก็อาจจะได้กินช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บางทีลืมสั่งข้าว นะคะ อย่างที่พี่อ้อมาเนี่ย พี่อ้อก็จะเลือกมาในช่วงที่นางขึ้นเวรนะ อย่างนางขึ้นเวร นางอยู่เวรเนี่ย พี่อ้อก็จะทำอาหารกล่องไว้ให้นะคะ แล้วนางก็จะเดินมาเอาที่บ้าน บางทีถ้าเผื่อยุ่งมากๆ ก็จะโทรบอกให้เอาไปให้ที่โรงพยาบาลนะ ก็ช่วยเขาได้ส่วนหนึ่งเนาะ อย่างน้อยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ช่วยแบ่งเบาในเรื่องหน้าที่การงานของเขา แต่ก็ช่วยในเรื่อง การเป็น ลมใต้ปีกให้เขานะคะ การคอย support ให้เขาได้บินให้อยู่บนท้องฟ้าตลอดก็คือว่าอย่าหมดแรง <laughs> เพราะว่าอย่างอาชีพหมอเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ทำงานหนักมากๆนะคะ ก็ทำงานทุกวัน หยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่านางก็จะมีได้อยู่เวรเสาร์อาทิตย์บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อได้ขึ้นเวรเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะ อยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย เพื่อที่จะให้เพื่อนที่เหลือสองคนเนี่ยเขาได้กลับบ้านนะ เพราะว่าจะได้หยุดติดกันไปเลยใช่ไหมคะ นี่แหละ เคยอยู่เวรสูงสุดอะสี่วันติดกันน่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองนึกดูนะ สี่วันติดกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อ่า หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็เอา ยี่สิบสี่ คูณสี่ นั่นแหละ ก็คือเราจะดูคนไข้คนเดียว ทั้งโรงพยาบาลตลอด สี่ วันเลยนะคะ ก็คิดดูแล้วกันว่า อ่ะ บางวันน่ะ ยุ่งมากๆนะ ก็ไม่ได้นอนนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือไม่ได้นอนเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อถึงได้บอกว่าบางทีอ่ะ เวลาที่เขาลงเวร เขาออกเวรมาเนี่ย ทำไมถึงไม่ทำอะไรเลย คือแบบมาถึงบ้านก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย บางทีหัวถึงหมอนนางก็หลับเป็นตายเลย เพราะความที่ทำงาน ระยะเวลานานมากนะคะ นานมากแล้วก็ไม่ได้นอนนะ มันทำให้บางทีร่างกายเราก็อาจจะเสื่อมโทรมเร็วนะคะ ก็ลองสังเกตดูนะคะท่านผู้ชมว่า หมอแต่ละคนเนี่ยจะอายุไม่ค่อยยืนหรอกน้อยมากนะน้อยมากที่จะอายุเกินแปดสิบ แต่ถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ว่าก็มีน้อยนะแต่หมอส่วนใหญ่จะอายุไม่ค่อยยืนนะคะเวลาที่ป่วยหรือว่าไม่สบายเนี่ยเป็นทีก็เป็นหนักเพราะว่าความที่ร่างกายอ่อนแอร่างกายแบบ ใช้งานมาแบบหนักมากๆนะคะคือหนักทั้งหัว หนักทั้งสมองหนักทั้งร่างกาย เพราะนั้นเนี่ยพี่อ้อก็เลยต้องคอยมาดูแลเขาคอยมา support เขา เพื่อที่จะทำให้เขามีแรงแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ <laughs> ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละเนาะใครที่ อยากมีลูกเป็นหมอก็ฟังเอาไว้นะคะเพราะว่าการที่ ถ้าเผื่อลูกเราไม่ได้ชอบชีวิตแบบนี้หรือว่าถ้าเขาไม่ชอบ วิถีชีวิตแบบนี้หรือเขา ไม่ชอบนอนดึกหรืออดนอนไม่เป็นน่ะห้ามมาเป็นเลยนะถ้ามาเป็นแล้วเนี่ยอยู่ไม่ทนหรอกค่ะ นะคะ นี่แหละก็เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะแล้วยังไงคลิปหน้าพี่อ้อก็จะเล่าเรื่องว่าทำไมหมอป๊อปถึงได้มาเป็นหมออยู่ที่ลพบุรีนะคะทำไมถึงไม่ไปเป็นหมอแบบสบายๆอยู่ที่กรุงเทพทำไมถึงไม่ไปทำงานเอกชนทำไมถึง ไม่ไป คือแบบอยู่ที่ที่สบายกว่านี้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะสำหรับวันนี้พี่อ้อก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าก็คุยมายาวแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ